ช้านี้ช่วยกันตามล่าหาทหารยศจ่าเอกคนหนึ่งค่ะ
ครับ
สังกัดกองทัพเรือนะคะ ขับรถกระบะชนแล้วหนีค่ะนี่เป็นภาพวงจรปิดนะคะ
แล้วไฟสูง
หนูขอเป็นวิดีโอ
โอ้มัน
กวาดมาเลยค่ะคุณผู้ชมคืออย่างนี้นะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งรถจอดเสียอยู่ข้างทางแล้วมีกลุ่มเด็กๆวัยรุ่นอายุ สิบสี่ สิบห้า เนี่ยช่วยผู้หญิงคนนี้อยู่ นี่เป็นภาพใกล้ๆตลาดโต้รุ่งเอกธานีถนนสุขุมวิทกิโลเมตรที่สิบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
หนูขอเป็นวิดีโอ
ลักษณะกระบะคันนี้มาแบบตีนผีเลยค่ะคุณผู้ชมพุ่งมาแล้วกวาดไปเลย เด็กๆเนี่ยกระเด็นกระดอนตกข้างทางเจ็บทั้งหมดห้าคน ข้อมือหักกระโหลกศีรษะยุบ เนี่ยค่ะ ทีนี้วงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้นะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดช่วงวันที่เจ็ดสิงหาคืนวันที่เจ็ดช่วงเกือบเกือบเที่ยงคืน พอชนเสร็จเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันมีอีกมุมหนึ่ง คนขับกระบะคันนี้ซึ่งเป็นทหารยศจ่าเอกเนี่ย ลงจากรถตัวเองมา มาดูร่องรอยการเฉี่ยวชนบริเวณหน้ารถฝั่งซ้ายเนี่ยค่ะ
เมาเนี่ยเมาเดินเซแล้วนะ
เห็นคนขับแล้วเนี่ย ครับผมดูกล้อง
แล้วลักษณะเนี่ยเหมือนมึนๆงงๆดูการเดินนะคะ
อบต
มีเซเซค่ะ
เร็วเมาเอง
ก็ตั้งข้อสังเกตว่าเมาไหม ลงมาดูรถตัวเอง แล้วก็ขึ้นรถขับหนีไปตามเส้นทางรถไฟหลังหมู่บ้านเอื้ออาทร นี่ชี้จุดให้ดูเลยนะคะว่าจุดตรงนี้ค่ะที่เด็กๆเนี่ยโดนกวาดทีนี้แม่ของหนึ่งในน้องคนเจ็บ เขาบอกว่าช่วยกันไล่วงจรปิดมาจนกระทั่ง เจอว่ารถกระบะเนี่ยขับเข้าไปที่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ ก็เลยพากันตามเข้าไปถึงบ้านพัก
มันเปิดแอร์อยู่ในบ้านน่ะ
พบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนอนเปิดแอร์สบายใจอยู่ในบ้านแล้วกระบะคันก่อเหตุเนี่ยค่ะ จอดอยู่ตรงนี้
นะ
มันใช่เลยค่ะ
ลูกกู มันนอนเปิดแอร์อยู่ มึงอย่ายุ่งกับกูมึงปล่อยกูกูขอร้องมึงกูตายหมู่เดี๋ยวก่อน ทำไมกูเข้าไปเผาไม่ได้อะกูจะเข้าว่ะ
ไปตำรวจไม่อยู่ ทำทางเขาสิ
มึงบอกลูก กูก็บอกดิ ลูกกู มึงกล้าหนีสติกเกอร์ออกด้วยหน้า คือธรรมะทีมมึงอะ มาแค่นี้เหรอวะไม่เจอตัวมันแล้วทำไมไม่ตอบวะ
ทำไมตาหน่อยไม่ทำอะไรให้เลย
ไม่เจอตัวมันแล้วอ่ะ
มันมันเมื่อกี้มันทำยังไง มันออกมาไหม
มันนอนเปิดแอร์อยู่ในห้องอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดีแล้ว
โทรหาสารวัตรคนนั้นอ่ะ
เนี่ยค่ะคือมันชัดเลยมันใช่เลยมันคือคันนี้เลยนะคะ แล้วทีนี้แม่เด็กๆที่ได้รับบาดเจ็บก็รู้สึกคับแค้นใจอ่ะบอกอยากจะเข้าไปข้างในแต่ก็ช่วยกันห้ามกันไว้เนี่ยนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นข้อหาบุกรุกก็เลยมีการแจ้งให้ต้นสังกัดทราบโดยจ่าเอกผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ยอมออกจากบ้านนะคะ ไม่ยอมออกมาจากบ้านค่ะทีนี้แจ้งไปที่เจ้าหน้าที่ทหารต้นสังกัดตอนนี้ประสานช่วยตามตัวกันอย่างเต็มที่เฝ้าจนถึงอีกคืนนึงอะค่ะคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดคืนวันที่เจ็ดเฝ้ากันจนถึงคืนวันที่แปด ทีนี้ระหว่างที่ญาติของคนเจ็บซึ่งปกติจะเฝ้าอยู่ตรงหน้าบ้านตลอดเนี่ยญาติของคนเจ็บออกไปคุยกับทหารที่ป้อมยามเพื่อจะวางแผนให้ไปคุยให้จ่าเอกคนนี้ออกมาจากบ้าน จังหวะนั้นแป๊บเดียวไม่มีใครเฝ้าอยู่หน้าบ้านคิดว่าเขาคงไม่ไปไหนหรอกปรากฏว่าเขาออกไปค่ะคุณผู้ชม เขาขับรถคันเกิดเหตุเนี่ยไปจอดทิ้งเอาไว้ที่หน้าบ้านพัก ในอีกวันหนึ่งถัดมาแล้วลอกสติกเกอร์กระจกหลังรถออกแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปบ้านพักปิดเงียบ สรุปแล้วก็คือยังไม่เจอตัวค่ะ อ้าวลองฟังเสียงแม่ของน้องอายุสิบสี่หนึ่งในผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
หนูก็รู้เรื่องตอนแรกตอนประมาณเกือบสี่ทุ่มหนูก็มาในเนี้ยค่ะหา เอาไฟฉายอย่างเงี้ยส่องไล่ถูกตามบ้านรถเขาจอดที่จริงไม่ได้จอดตรงนั้นนะคะรถเขาจอดตรงนี้ ไม่พี่คะเขาชน อย่างนั้น เขาไม่คุยแล้วค่ะ เขานอนเปิดแอร์นะคะเขาพูดว่าพวกนายทหารเวรเขาพูดว่า มันไม่มีทางออกหรอกพี่นึกออกปะมันไม่มีทางออกมันไม่หนีหรอกสรุปพอหน่วยซิลมาประมาณชั่วโมงนึงมาถึงไม่มีรถอยู่เขาก็ไม่อยู่ใช่ หายไปตอนเที่ยงคืนเขาชนแบบถ้าเขาลงมาสักนิดหนูไม่ได้อยากได้เงินแต่ลงมาดูลูกหนูหน่อยอ่ะเขาเตรียมพร้อมเนี่ยเนี่ยเขามาทิ้งรถอันเนี้ยเขาตั้งใจทิ้งพี่ยังไงเขาก็ตั้งใจทิ้งเห็นใจกันหน่อยแล้วก็มาคุยกันดีกว่าพี่เรื่องแค่นี้เองเขาเป็นข้าราชการด้วยแสดงความมีน้ำใจนิดนึงผู้ชายเลยพี่หนูเป็นผู้หญิงเขามีอาวุธหนูยัง
รู้สึกครับ รู้สึกตัวหมอบอกว่าผลเอ็กซเรย์สมองอ่ะไม่ไม่เป็นไรไม่มีเลือดคั่งอยู่ข้างในแต่ว่าในช่วงช่องท้องหรืออะไรเงี้ยต้องรอจาก อ่าหมอแพทย์ทางทางการอีกทีหนึ่งอ่ะเพราะว่ามันมีผลกับอ่าสะโพกเขาก็ต้องรอให้หมอใหญ่เขาวินิจฉัยอีกทีว่าจะต้องผ่าตัดหรือไม่จริงๆแล้วคือว่าผมว่ามันคุยกันได้นะของนี้มันเป็นอุบัติเหตุคือมันลักษณะนี้คือเจตนาหนีหรือว่าเมาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าใช่ป่ะจากที่ตอนที่ว่าเขาไปจอดรถดูรถเขาอะไรเขาว่ามีมีมีเซนะทหารเขาก็ดีนะเขาก็มีคนที่ดีคนที่ไม่ดีใช่ป่ะผมคิดว่าคงไม่โชคร้ายประเภทว่าไปเจอในการปกป้องลูกน้องหรืออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าให้ความเป็นธรรมดีกว่า
เนี่ยค่ะพ่อแม่ของเด็กแต่ละคนเขาก็อยากจะให้ออกมามอบตัวนะคะ ลูกเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสกันเนี่ยค่ะแล้วมันก็ค่อนข้างจะชัดนะว่าเดินเซเมาหรือเปล่า คุณพ่อของน้องผู้หญิงเมื่อสักครู่ก็บอกว่าก็เชื่อว่าทางต้นสังกัดของ จ่าเอกคนนี้จะให้ความเป็นธรรมน่าจะต้องหาตัวมาดำเนินคดีให้ได้ตอนนี้พ่อแม่ก็ช่วยเหลือตัวเองนะคะโพสต์ภาพรถกระบะกับโพสต์หน้าจ่าเอกใน Facebook ส่วนตัวเพจต่างๆก็ตั้งรางวัลนำจับถ้าเกิดว่าแจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การจับกุมตอนนี้ก็แจ้งความกันเอาไว้ที่โรงพักพลูตาหลวงค่ะ นักข่าวของเราคุณวัชราตาคำเนี่ยไปคุยกับน้องคนหนึ่งด้วยที่ได้รับบาดเจ็บชื่อน้องแน็กอายุสิบสี่น้องแน็กเล่าเหตุการณ์เลยนะคะบอกมาเนี่ยเหมือนกับไม่ได้เบรกเลยอะค่ะตีนผีมาแล้วก็กวาดไปเลย
กำลังจะเซเว่นกับเพื่อนครับ ไปเจอพี่ผู้หญิงสามคนรถเขาเสียครับ ผมเลยอาสาถีบให้เขาและกำลังจะถึงบ้านเขาอยู่แล้วอีกนิดเดียวครับ อยู่ดีรถก็รถกระบะมาชนข้างหลังครับ แล้วตัวผมก็กระเด็นลงไปอยู่ในที่เขาทำถนน
เงี้ยบีบแตรไหม
ไม่บีบครับ
ไม่บีบ
เปิดไฟสูงมาเลยครับ
รถกระบะพอชนปุ๊บเขาหนีไปเลย
หนีไปเลยครับ แรงครับ ผม หันหางตาไปมองเขามาข้างหลังพอดีครับ แล้วก็ชน ลอยแล้วครับ
อืมอ้าวเดี๋ยวตามตัวก่อนนะคะ